สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เดือนกันยายน พ.ศ. 2566 อัปเดตวงเงินผู้ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ได้รับวงเงินเข้าวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 กี่บาท โดยกระทรวงการคลังโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พ.ศ. 2566 บัตรคนจน ประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ และผ่านการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยสำเร็จ โดยผู้ที่ยืนยันตัวตนในแต่ละรอบจะได้รับวงเงินย้อนหลังแตกต่างกันออกไป ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เดือนกันยายน พ.ศ. 2566 จะมีวงเงินเข้ากระเป๋าไหน และวันไหนบ้าง เราไปเช็คพร้อมๆกันเลยจ้า วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ได้คนละ 300 บาทต่อเดือน วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคย้อนหลังสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์รอบอุทธรณ์และยืนยันตัวตนผ่านในช่วงวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 26 สิงหาคม พ.ศ. 2566 จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าของเดือนเมษาถึงสิงหาคม ทบมาอีก 5 เดือน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,500 บาท และวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2566 เงินช่วยเหลือผู้พิการ 200 บาท โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยต้องยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ก่อนจึงจะได้รับสิทธิ์ ซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ 800 บาท โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ 10 ของเดือน เงินเพิ่มเติมอีก 200 บาท โอนเงินทุกวันที่ 20 ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรีตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2566 เป็นต้นไป โดยต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าตามเงื่อนไขดังนี้ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือน แต่ไม่เกิน 315 บาท จะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้าในวงเงินไม่เกิน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับวิธีการลงทะเบียนผู้ใช้ไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้านครหลวง สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าในต่างจังหวัด ลงทะเบียนได้ที่ทำการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรี ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม พศ 2566 เป็นต้นไป โดยต้องเป็นผู้ใช้น้ำประปาตามเงื่อนไขดังนี้ กรณีใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท จะได้รับการสนับสนุนในวงเงิน 100 บาท โดยส่วนเกินต้องชำระเอง กรณีใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมด สำหรับวิธีการลงทะเบียน ผู้ใช้ประปาในเขตกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ลงทะเบียนที่การประปานครหลวง ผู้ใช้ประปาในต่างจังหวัด ลงทะเบียนที่ทำการประปาส่วนภูมิภาค เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ